สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ KoolKaset ทูเดย์กับนุชคลินิกพืช KoolKaset ค่ะ มีข่าวจากกรมอุตุแจ้งเตือนนะคะ เกษตรกรให้รับมือกับพายุโซนร้อนค่ะ ให้เตรียมแผนป้องกันความเสียหายที่เกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะไม้ผลยืนต้นค่ะ วิธีการดูแลไม้ผลยืนต้นนะคะ ในสวนในระยะก่อนเกิดพายุนะคะ ควรดูแลดังต่อไปนี้นะคะ 1. ปลูกต้นไม้บังลมค่ะ อาทิเช่นนะคะ ไม้ไผ่ค่ะ กระถินณรงค์ ขี้เหล็กบ้าน แล้วก็สะเดาอินเดียนะคะ เพื่อที่จะลดความรุนแรงของลมค่ะ ก่อนที่จะเข้าถึงสวนผลไม้หรือว่าพื้นที่เพาะปลูกนะคะ 2 ค่ะ ตัดแต่งกิ่งที่แน่นทึบ หรือว่ากิ่งที่ไม่ได้ให้ผลผลิตแล้วออกไปนะคะ เพื่อให้ทรงพุ่มโปร่งค่ะ ไม่ต้านลมนะคะ แล้วก็สำหรับต้นไม้ที่อายุมาก แล้วก็มีลำต้นสูง อาจจะต้องตัดส่วนยอดเพื่อป้องกันไม่ให้ต้นไม้โค่นลงง่าย ในขณะเดียวกันนะคะ ควรที่จะใช้เชือกโยงกิ่งและลำต้นไว้ด้วย เพื่อป้องกันกิ่งฉีกหักนะคะ รวมทั้งใช้ไม้ค้ำกิ่งและค้ำต้นนะคะ เพื่อที่จะช่วยพยุงกิ่งและลำต้นไว้ด้วยค่ะ 3 นะคะ เก็บผลผลิตที่แก่ออกไปบ่มหรือว่าจำหน่ายก่อนนะคะ เพื่อที่จะลดความเสียหาย แล้วก็ลดน้ำหนักบนกิ่งและลำต้นลงไปด้วยนะคะ หลังจากพายุผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ควรดูแลดังนี้ค่ะ 1. สวนผลไม้ที่ได้รับผลกระทบจากพายุนะคะ สามารถที่จะฟื้นฟูได้ โดยการทำการตัดแต่งกิ่งที่ฉีกหักค่ะ หรือว่าต้นไม้ที่โค่นล้มนะคะ ออกทันทีที่พื้นดินบริเวณสวนแห้งลงนะคะ แล้วก็2นะคะ ในขณะที่ดินยังเปียกอยู่นะคะ เกษตรกรไม่ควรนำเครื่องจักรกลนะคะ เข้าไปในสวน เพราะว่าจะทำให้โครงสร้างดินถูกทำลาย แล้วก็อัดแน่นได้ง่ายด้วยนะคะ และ3นะคะ ในกรณีที่มีดินโคลนทับถมเข้ามาในสวนค่ะ เมื่อดินแห้งแล้วนะคะ ให้ขุดหรือว่าปาดเอาดินโคลนนั้นๆออกไปค่ะ ให้ลึกในระดับดินเดิมเลยนะคะ เพื่อที่จะทำการถ่ายเทอากาศนะคะ แล้วก็ถ้าหากต้นไม้เอนลงนะคะ ให้ใช้ลวดหรือว่าเชือกนะคะ ดึงลำต้นให้ตั้งตรงไว้นะคะ แล้วก็ยึดไว้กับหลักหรือว่าต้นไม้ต้นอื่นค่ะ พร้อมทั้งตัดแต่งกิ่งนะคะ ออก1ใน3ของที่มีอยู่เลยนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้ต้นไม้ฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะควรฉีดพ่นปุ๋ยทางใบให้แก่ไม้ผลนั้นๆด้วยนะคะ และเมื่อดินแห้งเป็นปกติแล้วนะคะ ควรที่จะพรวนดินเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้แก่รากดินค่ะ ซึ่งจะทำให้รากแตกใหม่ได้ดีขึ้น แล้วก็ควรที่จะใส่ปุ๋ยบำรุงต้นด้วยนะคะถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ มีปัญหาอื่นใดเกี่ยวกับไม้ผลค่ะ สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืช KoolKaset ได้นะคะ ติดตามข่าวสารดีๆกับคลินิกพืช KoolKaset ได้ทุกวันที่นี่ทางช่องทาง Facebook เพจคลินิกพืช KoolKaset ค่ะ YouTube นะคะ Instagram ค่ะ TikTok นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ